ข้อนี้นะครับ ก๊าซผสมออกซิเจนกับมีเทน ความหนาแน่นดีเนาะสองตัวนี้ให้ภาวะมาหมดเลยเสร็จแล้วถามร้อยละของออกซิเจน นี่เรากำหนดเลยนะครับ ก็ให้มี ก๊าซทั้งหมด 100 กรัม เป็นออกซิเจน 100เป็น x กรัม แล้วเป็นมีเทน 100 ลบ x กรัม ตามนี้เนาะแล้วเราก็จะได้เปลี่ยนเป็นโมล เปลี่ยนโมลนะครับ อันนี้ก็มวลโมเลกุลออกซิเจน 32 ถูกไหม x ส่วน 32 โมล ของมีเทนก็ 100 ลบ x ส่วนด้วย 16 โมล นะ พอเราได้จำนวนโมลแล้วเนี่ย เราจับรวมกันนะ จะได้โมลรวม โมลรวมก็จะเท่ากับ x ส่วน 32 บวกด้วย ทีนี้เอาให้มัน 32 เหมือนกันนะ ตัวส่วนนะ จะกลายเป็น 200 ลบ 2x ถูกไหมครับ ก็จะได้เป็น 200 ลบ x ทั้งหมดส่วน 32 โมล อันนี้คือโมลรวม เอาไปทำอะไรมาดูกันนะครับ ก็มี เขาให้ความหนาแน่นมาถูกไหมครับ จากสูตร d เท่ากับ m ส่วน v เนี่ย ก็แทนค่า d เท่ากับ m ก็ 100 นะ ก๊าซผสมกัน v ก็คือ v รวม เราจะหา v รวมยังไง v รวมมันก็ดูอย่างนี้ครับ จาก PV เท่ากับ nRT เนี่ย ให้ภาวะมาต้องเข้าสูตรนี้แน่นอน V ก็จะเท่ากับ nRT ส่วน P ถูกไหมครับ นะพอจับรูปได้อย่างนี้แล้วเนี่ยง่ายละ แทนค่าครับ n ก็นี่ไง 200 ลบ x ส่วน 32 r ก็ 0.082 t 320 p 0.82 atm นี่ตัดได้ง่ายเลยนะดูนะ อันนี้ตัดอันนี้ได้ 0.1 0.1 คูณ 320 ได้ 32 32 ตัดกับ 32 งั้นแปลว่า v เท่ากับ 200 ลบ x นะครับ พอ v จาก 200 ลบ x เนี่ยเราก็ย้ายข้างนิดเดียวก็เสร็จแล้ว ไม่ใช่ย้ายข้าง เอามาแทนตรงนี้ไง ก็จะกลายเป็น d เท่ากับ 100 อันนี้หน่วยนะ ไม่ต้องเขียนก็ได้นะครับ ส่วนด้วย 200 ลบ x หาค่า x นะครับ ก็กลายเป็น 200 ลบ x เท่ากับ 100 ส่วน d x ก็จะเท่ากับ 200 ลบ 100 ส่วน d เนาะ จัดรูปครับ ก็กลายเป็น 200 d ลบ 100 ทั้งหมด ส่วนด้วย d dog นั่นเองนะ ก็จะตอบข้อที่ 4 ได้นะครับแบบนี้ไม่ยากนะ